สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำคำคล้องจองและข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ท สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ถูกต้อง สอง เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ถูกต้อง สาม เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง มาตรากง เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำมาตรากง กางเกง สะกดว่า กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง เก้งก้าง สะกดว่า กอเองอเกง ไม้โทเก้ง กออางอกาง ไม้โทก้าง เก้งก้าง โกงกาง สะกดว่า กอโองอโกง กออางอกาง โกงกาง กองฟาง สะกดว่า กอองอกอง ฟออางอฟาง กองฟาง กรองทอง สะกดว่า กรอองอกรอง ทอองอทอง กรองทอง ข้างล่าง สะกดว่า ขออางอขางไม่โทข้าง ลออางอลางไม่เอกล่าง ข้างล่าง ขวางทาง สะกดว่า ขอวออางอขวาง ทออางอทาง ขวางทาง ขิงดอง สะกดว่า ขออิงอขิง ดอองอดอง ขิงดอง ขึงขัง สะกดว่า ขออึงอขึง ขออะงอขัง ขึงขัง แข็งแรง สะกดว่า ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง คิงคอง สะกดว่า คออิงอคิง คอองอคอง คิงคอง งวงช้าง สะกดว่า งออัวงอ งวง ชออางอช้าง ไม้โทช้าง งวงช้าง จริงจัง สะกดว่า จอรออิงอจริง จออะงอจัง จริงจัง โฉงฉาง สะกดว่า ฉอโองอโฉง ฉออางอฉาง โฉงฉาง ช่องทาง สะกดว่า ชอองอชอง ไม้เอกช่อง ทออางอทาง ช่องทาง ช้องนาง สะกดว่า ชอองอชอง ไม้โทช้อง นออางอนาง ช้องนาง ช่องว่าง สะกดว่า ชอองอชอง ไม้เอกช่อง วออางอวาง ไม้เอกว่าง ช่องว่าง ช่วงล่าง สะกดว่า ชออัวงอชวง ไม้เอกช่วง ลออางอลาง ไม้เอกล่าง ช่วงล่าง โตงเตง สะกดว่า ตอโองอโตง ตอเองอเตง โตงเตง ตึงตัง สะกดว่า ตออึงอตึง ตออะงอตัง ตึงตัง ทางลง สะกดว่า ทออางอทาง ลอโองอลง ทางลง ทองแดง สะกดว่า ทอองอทอง ดอแองอแดง ทองแดง ทองแท่ง สะกดว่า ทอองอทอง ทอแองอแทง ไม้เอกแท่ง ทองแท่ง ท้องร้อง สะกดว่า ทอ องอ ทอง ไม้โท ท้อง รอ องอ รอง ไม้โท ร้อง ท้องร้อง โทงเทง สะกดว่า ทอ โอ งอ โทง ทอ เอ งอ เทง โทงเทง ทวงของ สะกดว่า ทอ อัว งอ ทวง ขอ องอ ของ ทวงของ ธงแดง สะกดว่า ทอ โอ งอ ธง ดอ แอ งอ แดง ธงแดง บวงสรวง สะกดว่า บอ อัว งอ บวง สอ รอ อัว งอ สวง บวงสรวง ปิงปอง สะกดว่า ปอ อิ งอ ปิง ปอ องอ ปอง ปิงปอง โปงลาง สะกดว่า ปอ โอ งอ โปง ลอ อางอ ลาง โปงลาง โผงผาง สะกดว่า ผอ โอ งอ โผง ผอ อางอ ผาง โผงผาง โพงพาง สะกดว่า พอ โอ งอ โพง พอ อางอ พาง โพงพาง พ่วงข้าง สะกดว่า พออัวงอ พวง ไม้เอก พ่วง ขอ อางอ ขาง ไม้โท ข้าง พ่วงข้าง แมงป่อง สะกดว่า มอ แอ งอ แมง ปอ องอ ปอง ไม้เอก ป่อง แมงป่อง เมืองทอง สะกดว่า มอ เอือ งอ เมือง ทอ องอ ทอง เมืองทอง ร่างทรง สะกดว่า รอ อางอ ราง ไม้เอก ร่าง ทอ รอโอ งอ ทรง ร่างทรง เรืองแสง สะกดว่า รอ เอือ งอ เรือง สอ แอ งอ แสง เรืองแสง ร้องเพลง สะกดว่า รอ องอ รอง ไม้โท ร้อง พอ ลอ เอ งอ เพลง ร้องเพลง ฟังเพลง สะกดว่า ฟอ อะ งอ ฟัง พอ ลอ เอ งอ เพลง ฟังเพลง ลังถึง สะกดว่า ลอ อะ งอ ลัง ถอ อึ งอ ถึง ลังถึง ลิงข้าง สะกดว่า ลอ อิ งอ ลิง คอ อางอ คาง ไม้เอก ข้าง ลิงข้าง ลองกอง สะกดว่า ลอ อ งอ ลอง กอ งอ กอง ลองกอง ลองของ สะกดว่า ลอ องอ ลอง ขอ องอ ของ ลองของ เสียงดัง สะกดว่า สอ เอีย งอ เสียง ดอ อะ งอ ดัง เสียงดัง แห้งแล้ง สะกดว่า หอ แอ งอ แหง ไม้โท แห้ง ลอ แอ งอ แลง ไม้โท แล้ง แห้งแล้ง หลงทาง สะกดว่า หอ ลอ โอ งอ หลง ทอ อางอ ทาง หลงทาง หนังยาง สะกดว่า หอ นอ อะ งอ หนัง ยอ อางอ ยาง หนังยาง ห่วงยาง สะกดว่า หอ อัว งอ หวง ไม้เอก ห่วง ยอ อางอ ยาง ห่วงยาง อ่างทอง สะกดว่า อ อางอ อาง ไม้เอก อ่าง ทอ องอ ทอง อ่างทอง โอ่งอ่าง สะกดว่า อ โอ งอ โอง ไม้เอก โอ่ง อ อางอ อาง ไม้เอก อ่าง โอ่งอ่าง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่กางเกง ขอไข่โกงกาง คอควายกองฟาง ข้อหนึ่งตอบข้อกอไก่กางเกง ข้อสองกอไก่กางเกง ขอไข่โกงกาง คอควายกองฟาง ข้อสองตอบข้อคอควายกองฟาง ข้อสามกอไก่กางเกง ขอไข่โกงกาง คอควายกองฟาง ข้อสามตอบข้อขอไข่โกงกาง ข้อสี่กอไก่ขิงดอง ขอไข่ปิงปอง คอควายห่วงยาง ข้อสี่ตอบข้อกอไก่ขิงดอง ข้อห้า กอไก่แข็งแรง ขอไข่คิงคอง คอควายแมงป่อง ข้อห้าตอบกอไก่ แข็งแรง ข้อหก กอไก่แข็งแรง ขอไข่คิงคอง คอควายแมงป่อง ข้อหกตอบขอไข่ คิงคอง ข้อเจ็ด กอไก่ทองแดง ขอไข่ทองแท่ง คอควายลังถึง ข้อเจ็ดตอบข้อกอไก่ทองแดง ข้อแปด กอไก่ทองแดง ขอไข่ทองแท่ง คอควายลังถึง ข้อแปดตอบขอไข่ ทองแท่ง ข้อเก้า กอไก่ลองกอง ขอไข่ร้องเพลง คอควายโปงลาง ข้อเก้าตอบคอควายโปงลาง ข้อสิบ กอไก่ขิงดอง ขอไข่ปิงปอง คอควายห่วงยาง ข้อสิบตอบขอไข่ ปิงปอง ข้อสิบเอ็ด กอไก่แข็งแรง ขอไข่คิงคอง คอควายแมงป่อง ข้อสิบเอ็ดตอบคอควายแมงป่อง ข้อสิบสอง กอไก่ลองกอง ขอไข่ร้องเพลง คอควายโปงลาง ข้อสิบสองตอบขอไข่ร้องเพลง ข้อสิบสาม กอไก่ทองแดง ขอไข่ทองแท่ง คอควายลังถึง ข้อสิบสามตอบคอควายลังถึง ข้อสิบสี่ กอไก่ลองกอง ขอไข่ร้องเพลง คอควายโปงลาง ข้อสิบสี่ตอบกอไก่ลองกอง ข้อสิบห้า กอไก่ขิงดอง ขอไข่ปิงปอง คอควายห่วงยาง ข้อสิบห้าตอบคอควายห่วงยาง ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ฝึกอ่านคำมาตรากงสองพยางค์ไป คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่าน และขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่ง ที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ